ท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย เวลานี้ เป็นโอกาสที่บรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจจะปฏิบัติพระกรรมฐาน ในการปฏิบัติพระกรรมฐาน ขอบรรดาทุกท่านตั้งใจทำเพื่อเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า เอออย่างน้อยที่สุด ตั้งเป็นกำลังใจไว้ก่อนว่าเราต้องการพระนิพพาน ถ้าหากว่าบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลาย สงสัยว่าเวลานี้พระอริยเจ้ามีอยู่หรือไม่ บางทีอย่าสงสัยว่าเอ๊ะเขาลือกันว่าไม่มีพระอริยเจ้าแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ลองฟังคติของสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วรูปหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่ามีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้พาบรรดาท่านพุทธบริษัท ไปที่วัดสวนดอก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ไปพบหลวงพ่อคำแสนใหญ่ ท่านเป็นพระครูอะไรอาตมาไม่สนใจ ได้ปรารภกับท่านท่านได้กล่าวเป็นวาจาเป็นกำลังใจไว้ส่วนหนึ่ง ว่าเครื่องยาดีมีอยู่ ถ้าเราใช้ส่วนผสม ผสมไม่ถูกต้องก็รักษาโรคหาย ที่ท่านปรารภให้ฟังอย่างนี้เราพูดกันถึงเรื่องความเป็นพระอริยเจ้า นี่แสดงว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ไร้ผล ถ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และพระโยคาวจรทั้งหลายผู้ตั้งใจมาปฏิบัติความดี ถือคติอันนี้ไว้ ถ้อยคำอันใดที่หลวงพ่อคำแสนวัดสวนดอกกล่าว ก็จะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้ไปอีกคำแสนหนึ่งวันนั้นไปสองแสน หลวงปู่คำแสนวัดสวนดอกออกจากนั่นแล้วไปหาหลวงปู่คำแสนอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เรียกกันว่าคำแสนเล็ก ก็คุยกันถึงเรื่องความเป็นพระอริยเจ้า ท่านบอกว่าถ้าปฏิบัติให้เข้าถึงพระโสดาบันแล้วก็เหมือนกับเข้าถนนสายซุปเปอร์ไฮเวย์ เป็นทางที่วิ่งเรียบ นี่คติของพระคุณเจ้าทั้งสองนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะลองใช้ดูบ้าง บางทีจะเกิดผล เพราะว่าเวลานี้คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังไม่ได้สิ้นสูญไปจากประเทศไทย ธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสไว้ยังมีครบถ้วนบริบูรณ์ การตั้งใจเพื่อเข้าถึงพระนิพพาน ไม่ใช่สิ่งเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการตั้งเจตนาเข้าไว้ที่เรียกกันว่าอธิษฐานและบารมี ถ้าหากว่าเราตั้งใจไว้จริงๆไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็สำเร็จหมด วันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็คงเสร็จ พรุ่งนี้ไม่เสร็จเดือนนี้ไม่เสร็จเดือนหน้าก็คงเสร็จ เดือนหน้าไม่เสร็จปีหน้าก็คงเสร็จ ปีหน้าไม่เสร็จชาติหน้าก็คงเสร็จ ถ้าเราทำเพิ่มเติมไว้เรื่อยๆมันก็ต้องเสร็จจงจนได้ ดูน้ำตาลที่ก็รองไว้ จากยอดตาล มันลงหล่นลงมาทีละหยดละหยดน้อยๆ แต่ถ้าว่าสามารถทำกระบอกน้ำตาลที่ใหญ่ได้ยาวให้เต็มได้ชั้นใด แม้ความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรที่มอบให้แก่พวกเราเราพุทธบริษัท ก็มีสภาพเช่นเดียวกัน นะครับว่าเราจะไปพระนิพพานเราเริ่มต้นกันตรงไหน เรามาเริ่มต้นกันตรงพระโสดาบันนี้ดีไหม เราจะไปหวัง เรื่องฤทธิ์เรื่องเดช เรื่องคุณธรรมวิเศษคือที่ที่เรียกว่าญาณต่างๆเลย ความจริงถึงแม้ว่าบรรดาท่านทั้งหลายจะหวังอาตมาก็ไม่ค้าน เพราะว่าเป็นความปรารถนาของท่าน แต่ว่าที่มีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเราเป็นพระโสดาบัน เราก็ไม่ตกนรกไม่เกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอีกนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะตายสักกี่ตายก็ตามทีเราจะไม่ไปสู่อบายภูมิ จะวนอยู่แค่ความเป็นเทวดาหรือพรหมหรือเป็นมนุษย์ อย่างช้าที่สุดเราเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติเราก็เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานได้ ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางเราก็เกิดอีกสามชาติเป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานได้ ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งที่สุดเราก็เกิดอีกชาติเดียวเป็นมนุษย์ไปพระนิพพานได้ นี่การทำใจเข้าถึงพระโสดาบัน ชื่อว่าเป็นการผ่อนคลายความเกิด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ เมื่อเกิดแล้วชราปิทุกขาความแก่มันก็ตามเข้ามาสร้างความทุกข์ให้เกิด มรณะปิทุกขังความตายเตินตามเข้ามาอีก โสกะปริเทวทุกขโทมนัสความเศร้าโศกเสียใจมันก็ตามเข้ามา และความพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันตามมา ต้องบริหารร่างกายต้องบริหารความเป็นอยู่ของครอบครัว มันเป็นทุกข์ทั้งนั้น เรื่องของความทุกข์นี้มีอะไรบ้างจะขอยกไว้ก่อน จะขอเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร ที่พูดถึงความเป็นพระโสดาบันมาพูดให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ว่าพระโสดาบันน่ะทรงอารมณ์อย่างใดไว้ได้ ถ้าเรารู้อารมณ์ของพระโสดาบันแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท จะได้ก้าวเข้าไปถูก เดินเข้าไปตรงทาง แล้วก็พยายามเดิน เดินให้เข้าจุดหมายปลายทางให้ได้ ให้เข้าไปถึงให้ได้ เราเดินไม่ถอยหลังที่อย่างเดียว ดูแต่เต่า ขาสั้น ยังสามารถแข่งขันกับกระต่ายได้ เพราะอะไรเพราะว่ากระต่ายมีความประมาทถือว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่าเต่าไปนอนหลับกลางทาง เต่ารู้ตัวเองว่าเป็นคนที่มีขาสั้นเดินช้า แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเดิน ในที่สุดเต่าถึงจุดหมายปลายทาง กระต่ายไว้วางใจความสามารถของตัวเองมากเกินไปเลยไม่ถึงปลายทางแพ้เต่า นี่พวกเราก็เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราถือปฏิปทาแบบเต่า คือว่าไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสอนไว้ ไม่เกินวิสัยสำหรับเรา ค่อยทำค่อยไปค่อยเดินค่อยไปมันก็ใกล้เข้าไปทุกที ตอนนี้จะพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันที่ทรงไว้ให้ฟัง ท่านจะรู้สึกว่าง่าย ตามแบบฉบับในคำสอนท่านบอกว่าพระโสดาบันทรงคุณธรรมสี่ประการครบถ้วน แล้วก็แถมมาอีกนิดหนึ่งสำหรับพระอาจารย์บอกว่าพระโสดาบันมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ความจริงคำว่าพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่เราตั้งไว้ก่อนก่อนที่จะเป็นพระโสดาบัน ฉะนั้นเรื่องนี้ก็จึงเป็นของไม่แปลก การตั้งใจไว้ว่าเราจะปฏิบัติเพื่อเข้าพระนิพพาน ตั้งใจไว้อย่างนี้ แล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน จัดว่าเป็นหัวหาดสำคัญที่หลวงพ่อวัดคำแสนอำเภอสันกำแพงขอโทษหลวงพ่อคำแสน วัดดอนมูลอำเภอสันกำแพงท่านบอกว่า ถ้าถึงเป็นพระโสดาบันแล้วเราก็เข้าทางซุปเปอร์ หมายความว่าการเป็นสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เป็นของไม่ยาก อย่างนี้เราจะเห็นว่าในวิสุทธิมรรคท่านก็เขียนไว้ ว่าได้พระโสดาบันในที่นั่งอันใด เราควรทำใจของเราในที่นั่งอันเดียวนั้นให้ถึงอรหัตผล ที่แสดงว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล ถ้าเราทำใจของเราเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน นี่การที่จะเป็นพระอริยเจ้าเบื้องต่อไปเป็นของไม่ยาก นี่การทรงอารมณ์ โดยกำลังใจของพระโสดาบันที่ว่ามีสี่อย่างในมีอย่างนี้ คือหนึ่งกำลังใจมั่นในคุณของพระพุทธเจ้า มั่นอยู่ในคุณของพระธรรม มั่นอยู่ในคุณของพระสงฆ์ ไอ้คำว่ามั่นในที่นี้ก็หมายความถึงว่าคำสั่งสอนใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสอนแล้ว เราจะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ยอมปฏิบัติตามด้วยความเต็มใจ อย่างนี้ก็ชื่อว่าเรามั่นทั้งพระพุทธและพระธรรมด้วยทั้งสองรายการด้วยกัน จึงมีความเคารพจริงใจในด้านของพระสงฆ์นี่หมายถึงพระอริยสงฆ์ คือพระสงฆ์ที่ไม่เมาหรือไม่ยุ่งอยู่กับโลกธรรม ถึงแม้ว่าท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์เพราะพระมหากษัตริย์ทรงถวาย แต่ว่าจิตใจของท่านไม่ติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุข อย่างนี้เราบูชาได้ คำสอนอันใดที่ท่านถ่ายทอดมาจากพระพุทธเจ้า คำสอนอันนั้นเราปฏิบัติตามด้วยความเคารพ อย่างนี้ชื่อว่ามีความเคารพในพระสงฆ์แบบมั่นคง การเคารพเราต้องปฏิบัติตามนี้ นี่เป็นอันว่าพระโสดาบันทรงคุณความดีสามรายการไม่ครบถ้วน แล้วนอกจากนี้ ตามพระบาลีได้กล่าวบอกว่าพระโสดาบันทรงคุณธรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ถ้าฆราวาสก็ทรงศีลห้าไว้ครบถ้วนไม่ยอมให้ศีลห้าขาด ถ้าเป็นพระเป็นเณรเป็นพระก็ทรงศีลเฉพาะของท่านในฐานะของท่านไว้ครบถ้วนบริบูรณ์ นี่ความจริงคุณธรรมประเภทนี้มีเท่านี้เองพระโสดาบัน สำหรับอารมณ์ที่จับพระนิพพานเป็นอารมณ์นั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาเสียแล้ว เพราะว่าเราตั้งใจไว้ก่อนตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะเป็นพระโสดาบัน คือเริ่มเจริญพระกรรมฐาน เราตั้งใจไว้เลยว่าเราจะปฏิบัติเพื่อเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน นี่เป็นของง่ายจริงๆนี่ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเห็นว่าโอ้โห กำลังใจแบบนี้เป็นของยาก จะขอพูดในการต่อไป เรื่องการขึ้นต้นเราก็ต้องขึ้นจุดจบไว้ก่อน หมายความว่าเราจะจบตามจุดแรกที่เราจะเข้าถึงคือพระโสดาบัน จึงได้เลือกเอาคุณธรรมของพระโสดาบันเข้ามาตั้งไว้ก่อน เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้รู้ว่า จุดหมายปลายทางที่เราจะเข้าถึงนะมันอยู่ตรงไหน แล้วมีอะไรบ้าง แล้วก็จะได้วัดกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทรู้ ว่าพระโสดาบันที่องค์สมเด็จพระบรมครูบอกว่าดี ถ้าถึงความเป็นพระโสดาบันแล้วไม่ต้องเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ จะเกิดเป็นคนอย่างช้าอีกเจ็ดชาติ หรืออย่างกลางอีกสามชาติ อย่างเร็วอีกหนึ่งชาติ เราเข้าถึงพระนิพพาน อาการวนเวียนระหว่างความเกิดก็เกิดระหว่างความเป็นมนุษย์กับเทวดาหรือพรหม ความจริงก็ไม่หนักนัก รู้สึกว่าสบายมีจุดหมายปลายทาง นี่ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายว่าจะทำยังไงล่ะ เราจึงจะเข้าถึงคุณพระรัตนตรัยมีใจมั่นคงในคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็มั่นใจในพระสงฆ์ นี่ก็เป็นของไม่ยากบรรดาท่านพุทธบริษัท ใช้เหตุใช้ผลก็แล้วกัน ถ้าเราเป็นคนมีเหตุเราเป็นคนมีผล พิจารณาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล ว่าการที่พระพุทธเจ้านำคำสอนมาสอนพวกเราเนะ่ะเป็นความจริงหรือเปล่า แล้วก็ที่พระสงฆ์ท่านปฏิบัตินี่ว่าเฉพาะพระอริยสงฆ์นะ สำหรับพระอริยสงฆ์นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปคิดว่าท่านที่มียศถาบรรดาศักดิ์จะไม่เป็นพระอริยอริยเจ้า เพราะเห็นว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ติดอยู่ในโลกธรรม แต่ความจริงถามว่าท่านไม่ใช่เป็นคนติดโลกธรรมแต่โลกธรรมมาติดท่านเข้าแบบนี้จะโทษท่านไม่ได้ เพราะว่าท่านไม่ได้ตั้งใจรับไม่ได้แสวงหามาเขานำมาถวาย นี่ต้องเป็นการบูชาความดีของท่าน อย่าไปประนามกันสำหรับท่านที่มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ว่าท่านองค์ใดถ้าเมาในยศถาบรรดาศักดิ์แบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่ควรจะบูชา ถ้าเราไปบูชาเข้าโลกธรรมมันจะติดตัวจะสร้างความมัวหมองให้เกิดขึ้นกับใจ นี่เรามานั่งพิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเอาก็ตรงไหนดี บอกว่าพระโสดาบันนี้ใช้อารมณ์เพียงน้อยๆคือว่ามีความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลห้าเป็นปกติเป็นพระโสดาบันได้ แต่นี้ในระดับพระโสดาบันนี้ก็ยังมีราคะความรัก รักสวยรักงาม ยังมีโทสะความโกรธ ยังมีโมหะความหลงยังมีโลภะความโลภคือความอยากรวย แต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล รู้สึกว่าเป็นของธรรมดาไม่มีอะไรยาก นี่รู้กำลังใจของพระโสดาบันไว้ว่ายังมีผัวมีเมียกันได้ ยังรวยได้ ยังโกรธได้ และแถมยังเจ็บใจผูกโกรธก็ยังได้ ยังหลงว่าอะไรต่ออะไรเป็นเราเป็นของเรายังมีอยู่ แต่ว่ามั่นอยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู คืออยู่ในขอบเขตของศีล ความรัก เรารักอยู่ในขอบเขตของศีลไม่ทำกาเม ความโลภเรารวยอยู่ในขอบเขตของศีลโดยไม่คดไม่โกงใคร ความโกรธเราโกรธได้แต่ว่าไม่ทำอันตรายใครไม่ฆ่าใครให้ตาย ขึ้นชื่อว่าความหลงยังมีก็เพราะว่ายังมีความรักยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธ นี่จัดว่าเป็นตัวหลงแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่มีอะไรยากบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามใคร่ครวญดูให้ดี ไม่ยากเลย การทรงศีลนี่เป็นของธรรมดาจริงๆ คำว่าศีลแปลว่าปกติ เราสร้างอารมณ์ใจของเราให้ปกติเท่านั้นก็เป็นผู้มีศีล และอารมณ์ใจของเราจะปกตินี่ผลมันจะมีได้ต้องอาศัยเหตุ เพราะว่าในพระพุทธศาสนาเมื่อเวลาจะเทศพระพุทธเจ้าอาศัยเหตุกับผลเป็นสำคัญ แต่เหตุไม่มีผลไม่เกิดขึ้นมาไม่ได้ ถ้าหากว่าไม่มีผลจะมีเหตุไม่ได้ สองอย่างนี้เป็นของคู่กันต้องครบถ้วนบริบูรณ์ นี่ศีลที่เราจะมีขึ้นมาได้ครบถ้วนเป็นปกติไม่บกพร่องก็ต้องอาศัยมีเหตุคือเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร เอาแค่สองตัวเท่านี้แหละพระโสดาบัน พระโสดาบันเอากันเพียงเท่านี้ หรือว่าจะขยับขึ้นไปอีกทีให้มันละเอียดขึ้นไป ก็เรียกว่าเรามีหิริละโอตตัปปะ อีกสองเหมือนกัน หิริความละอายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วมันจะเกิดขึ้นจะสร้างความเดือดร้อน นี่อย่างนี้ความจริงไม่ใช่พระโสดาบันแล้ว ย่องย่องเข้าไปถึงพระอริยเจ้าชั้นสูง แต่พระโสดาบันก็มีหิริละโอตตัปปะแบบเพลาๆได้ไม่หนักนัก ความจริงคำว่าหิริละโอตตัปปะทั้งสองรายการนี้พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเป็นเทวธรรม คือธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา นี่เทวดาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องเหาะไปเหาะมาเสมอ เทวดาที่มีเนื้อมีหนังนี่ถมไป เทวดามีที่ไหนล่ะ ก็กำลังมีอยู่ที่ท่านนี่กำลังรับฟังนี่เนี่ยท่านกำลังเป็นเทวดา กำลังจะเป็นเทวดาหรือกำลังเริ่มต้นเป็นเทวดา บางคนก็เป็นเทวดาอยู่แล้ว เป็นกันตรงไหน แปลคำว่าเทวดาเสียก่อน เทวดาแปลว่าประเสริฐ นี่คำว่าประเสริฐเราประเสริฐกันตรงไหน นี่จะบอกว่ามายุให้เป็นมีความ ทะนงในตนความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้ยุไม่ได้แย่ให้มันเกิดความทะนงในตน ตั้งใจให้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพระโยคาวจร นี่เสียงมันไม่ดีแล้วก็จะบ่นนะเพราะคนพูดกำลังจะตาย กำลังเป็นไข้หวัดอยู่ท้องก็เดิน มันถ่ายมาก แรงใกล้จะไม่มี รู้ตัวว่าชีวิตตินทรีย์มันจะรีบขาดลงไปแล้ว จึงพยายามถ่ายถอนความรู้สึกที่มีในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแจกกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่รอให้ร่างกายมันดี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะรอไม่ได้ รอให้ดีก็ทราบอยู่ว่าไม่มีทางจะดี ก่อนที่ร่างกายมันจะปกติก็ต้องสิ้นลมปราณก่อน ฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นไข้หวัด เสียงไม่ดี เสียงเครือเสียงแหบฟังไม่ค่อยชัดนัก ก็ยังชื่นใจในบรรดาท่านพุทธบริษัท ตั้งใจทำตั้งใจพูดด้วยความจริงใจ ทั้งนี้ก็มีความประสงค์อย่างเดียว ใครจะสนองความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณสอนพวกเราอาตมาได้รับช่วงต่อมา แล้วก็ตั้งใจจะสนองความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าที่ให้การสงเคราะห์สงอนุเคราะห์ คือการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาไม่มีอาชีพ ที่ท่านทั้งหลายไม่ปล่อยให้อดตาย เป็นอันว่าพระธรรมคำสั่งสอนอันใดที่มีอยู่ รับทราบจากองค์สมเด็จพระบรมครูและไม่เกินวิสัย ก็ยังนำมากล่าวให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบเข้าไว้และก็บันทึกเสียงไว้ด้วย ช่วยให้เป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าส่วนใดถ้าผิดพลาดไปจากคำสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์พระรู้เท่าไม่ถึงการ ก็ขอประทานอภัยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังด้วย ทั้งนี้เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจให้ท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ อรบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์แห่งความเป็นพระโสดาบัน หรืออารมณ์ที่ทรงไว้เพื่อความเป็นพระโสดาบันเท่าที่พูดมา เวลาที่จะพูดมันใกล้จะหมด ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทกำหนดไว้ในตอนแรกก่อน ว่าเราจะทรงศีลได้บริสุทธิ์ ก็เพราะมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร หรือว่าถ้ามีอารมณ์สูงเข้าไปกว่านั้นก็มีหิริ อายต่อความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วใจผลเพราะมันเดือดร้อน เอาเวลานี้เวลาแห่งการพูดมองดูเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว ต่อที่นี้ไปขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกท่าน พยายามตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกลมให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออกเพียงเท่านี้เราเรียกกันว่าอานาปานุสติกรรมฐาน เป็นการป้องกันความฟุ้งซ่านของจิต ถ้าจิตของเราฟุ้งซ่านแล้วก็อย่าไปคิดอย่างอื่นจับเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐานก่อน เมื่อจิตรู้ลมเข้าลมออกแล้วก็ชื่อว่าจิตทรงสมาธิ กำลังใจจะเกิดขึ้นการควบคุมอารมณ์จะมีขึ้นเราก็พิจารณาภาวนาได้ ถ้าจะภาวนาควบคู่กันไป ก็ให้ตั้งใจภาวนาแบบง่ายๆหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ หรือว่าท่านผู้ใดถ้าคล่องในคำภาวนาใดอยู่ก่อนอันนี้ก็ไม่ห้าม ให้ภาวนาได้ตามที่คล่องแคล่วอยู่แล้วให้เป็นไปตามอัธยาศัย อรบรรดาท่านทั้งหลายเวลาการแห่งการพูดหมดแล้วต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร